รายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการความปลอดภัย ทีมงาน พิธีกร และผู้ร่วมถ่ายทอดกิจกรรมทุกคน ผ่านการตรวจโควิด -19 การถ่ายทำครั้งนี้จึงเริ่มขึ้นหลังจากที่ผลตรวจของทุกคนออกมาว่าไม่พบเชื้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักระบบประสาทการรับรู้ของมนุษย์กันนะคะ ซึ่งเด็กแรกเกิดจนถึงวัย 3 ปีเนี่ยค่ะเขาจะเรียนรู้หรือรับรู้อะไรเนี่ยจะต้องผ่านระบบประสาททั้ง 7 นี้ ซึ่งได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น ผิวสัมผัสค่ะ แล้วก็ระบบการทรงตัวของน้ำในหู รวมถึงการรับรู้ที่อยู่ในข้อต่อกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ หากเด็กได้รับการพัฒนาที่ดีจะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กในทุกๆด้านที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านภาษาอารมณ์สังคม รวมถึงการใช้งานของร่างกายและอวัยวะที่ผสมผสาน แล้วก็เหมาะสมตามวัยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในเด็กออทิสติก แล้วก็เด็กสมาธิสั้นเนี่ยค่ะ เขาจะมีภาวะการทำงานของระบบประสาทที่บกพร่องนะไม่มีการเชื่อมโยงของระบบข้อมูลที่เป็นโครงข่ายหรือเป็นเครือข่ายกับตัวรับ จะทำให้เด็กไม่สามารถแปลผลหรือรับข้อมูลหรือเรียนรู้ข้อมูลจากภายนอกได้ทำให้เกิดพฤติกรรมหรือว่าการตอบสนองต่อสิ่งที่เด็กรับรู้ไม่เหมาะสม หรือไม่พัฒนาการไปตามวัยค่ะ มีนักกิจกรรมบำบัดและนักจิตวิทยานะคะ ที่ชื่อว่าเอจินแอร์ค่ะ ท่านได้ศึกษาและวิจัยเรื่องนี้โดยตรงนะคะ แล้วก็ได้เสนอทฤษฎีบูรณาการประสาทรับความรู้สึก ในภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Sensory Integration ถ้าเป็นตัวย่อเราเรียกว่า SI นะคะ ได้เสนอแนวคิดนะคะในการแก้ไขการทำงานที่บกพร่องของระบบประสาทรับความรู้สึกค่ะตั้งแต่วัยเด็กเล็ก และจะส่งผลดีต่อกลไกการทำงานของสมอง และก็พัฒนาศักยภาพของสมองได้ดีขึ้นค่ะ ในตอนที่ 3 นี้นะคะ เราจะมาสังเกตพฤติกรรมของเด็กค่ะ ที่บ่งบอกหรือเข้าข่ายหรือเป็นสัญญาณของภาวะบกพร่องการทำงานของสมอง ที่เสี่ยงจะเป็นภาวะออทิซึม
ด้วยภาวะอาการเฉพาะของออทิซึมที่สมองกับระบบประสาทรับข้อมูลทำงานไม่เป็นระบบ ส่งผลให้มีรูปแบบพฤติกรรมการตอบสนองไม่เหมาะสม2รูปแบบคือ 1. รูปแบบที่ปฏิเสธการรับรู้หรือสัมผัส คือปิดระบบการรับข้อมูลที่รับรู้ หรือไม่มีความรู้สึกกับสิ่งที่ได้รับ จึงส่งผลให้ไม่เข้าใจในสิ่งที่ได้รับและเกิดพฤติกรรมการแสดงออกที่ตอบสนองไม่เหมาะสม 2. รูปแบบกระตุ้นการสัมผัส คือจะกระตุ้นการกระทำนั้นๆ เพื่อให้ได้รับความรู้สึก และอยู่กับความรู้สึกนั้นๆ มากกว่าปกติ และทำบ่อยๆ โดยไม่เข้าใจและไม่พัฒนา จนเกิดเป็นพฤติกรรมแสดงออกซ้ำๆ ทั้งนี้ เด็กที่มีภาวะออทิสติกบางคน อาจมีพฤติกรรมได้ทั้งสองรูปแบบก็ได้ กลุ่มแรกที่เราจะไปสังเกตคือ กลุ่มที่ปฏิเสธการรับรู้ผ่านการมอง ลักษณะพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้จะไม่รับรู้สิ่งที่เห็น เหมือนมองผ่านอากาศ ไม่จ้อง ไม่สนใจผู้คน ไม่สบตา ไม่มองตาม ไม่ใช้สายตาค้นหา เรียกว่า ดวงตาไม่สื่อสาร
ทำมือตามป้าหมออันนี้เขาเรียกว่าคว่ำนะคะ คว่ำถ้าอย่างนี้คือหงายป้าหมอทำก่อนคว่ำ
ดูคุณป้าหมอ
วางบนขาทำเหมือนป้าหมอค่ะคว่ำ คว่ำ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 ลงอ่ะ ทำเหมือนป้าหมอป้าหมอทำเหมือนป้าหมอคว่ำคว่ำ ต่อไปคว่ำคว่ำ คว่ำหงาย หงายคว่ำ
ป้าหมอ
ลูกต้องให้ป้าหมอเสร็จก่อนจะเอามองกันหน่อยคว่ำหงาย หงายคว่ำ
ดูป้าหมอค่ะ
ไปดูเพื่อนเล่นลูกโป่งสนใจที่ลูกโป่ง
มองป้าหมอก่อน
มองไม่ถูก
ถ้าทำไม่เสร็จ
เดี๋ยวจะโดน
ทำตามป้าหมอทำ ไม่ใช่หนูทำตามป้า
ทำตามที่เสร็จก่อน
ทำตาม ตามใหม่นะคว่ำหงาย
ขณะที่กลุ่มต้องการการสัมผัสผ่านการมองเห็นมากกว่าปกติ จะมีพฤติกรรมตรงกันข้ามคือ ชอบจ้องวัตถุเคลื่อนไหว เช่น ล้อรถหมุน ใบพัดพัดลม ใบไม้ปลิว แสงไฟ เป็นต้น มองหน้าแต่ไม่สบตา มีอารมณ์หัวเราะ ยิ้ม แต่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ ไร้ความหมาย บางรายอาจพูดตามเป็นคำคำ ทำตามคำสั่งง่ายๆได้
เสียงเขาเปิดก๊อกน้ำ
เราเปิดนี่นะถุง
ใช่ เสียงอะไร
นอนก็เปิดน้ำ
หรอ
ครับข้าเปิดน้ำได้
แต่หากสังเกตให้ดี จะเป็นลักษณะเลียนแบบ ไม่ใช่เข้าใจภาษาสื่อสาร หรือเข้าใจคำสั่งจริงๆ และจะไม่พัฒนาความเข้าใจได้ตามวัย
นี่ใครอ่ะ
นี่ข้าวข้าว
นู่นล่ะ
ใจมัน เนิน
ดีไซน์ ใครนะ
ดีใจ
เออดีไซน์
ไรดีใจ
ตอนนี้ใคร
อุ้ย
นี่นะ นี่นะ ชี้อยู่นี่นะ
เอ้ย
นี่นะ ใคร ใครเนี่ยเขาชี้ใคร
อามวย
เออน้ำโมไม่ใช่น้ำมุ้ย
ถัดมาเป็นกลุ่มที่ปฏิเสธการรับรู้ผ่านการได้ยิน จะมีพฤติกรรมไม่เข้าใจภาษาพูด ไม่หันหาเสียงที่เรียกชื่อ เมื่อบอกหรือห้ามจะไม่เข้าใจ
พี่ปุณเอามือเป็นปลาให้ยายก่อนนะเป็นปลาเอาว่ายน้ำนะดุกดิกดุกดิกอ่ะยายชมร้องใหม่นะอ่ะปอปลา ว่ายวนมา ว่ายวนมาแล้วเวียนไป ปอปลาว่ายมาไกลไกล น้ำใสใส มองเห็นตัวปลา ปลาว่ายน้ำดุกดิกดุกดิก ปลาว่ายน้ำดุกดิกดุกดิก
แสดงอาการหวาดกลัวเสียงที่ไม่ชอบเกินความเหมาะสม เช่น รถมอเตอร์ไซค์ เสียงเครื่องตัดหญ้า ไดร์เป่าลม เสียงเครื่องดูดฝุ่น เสียงฟ้าร้อง เป็นต้น
ทดสอบค่ะเห็นไหมเห็นไหมนี่ค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าไม่ชอบเสียงดัง เมื่อก่อนเสียงอะไรก็กลัวหมดนะ เสียงไก่ขันก็กลัวเสียงเครื่องดูดฝุ่นก็กลัวอันนั้นแหละ นั่นแหละแล้วไอ้เป็นไม่ช่วยยายเทเหรอเสร็จหรือยังคะลูกแก้วอยู่ในขวดไงลูกเนี่ยลูกแก้วมันอยู่ในขวดเนี่ยอีเมลลองจับสิ อีเมลเขย่าให้ยายสิอ่ะมาเขย่ากันนะ
ส่วนกลุ่มที่ต้องการการสัมผัสผ่านการได้ยินมากกว่าปกติ จะมีพฤติกรรมสร้างเสียงที่ชอบให้ตนเองได้ยิน เอาของเล่นมาเขย่าข้างหู หรือนิ่งฟังเสียงที่ชอบอย่างไม่เหมาะสม เช่น เสียงพัดลม เสียงกระดิ่ง เป็นต้น ต่อไป กลุ่มปฏิเสธการรับรู้ผ่านการสัมผัสผิวกาย จะมีพฤติกรรมไม่ชอบให้คนอื่นมาจับเนื้อต้องตัว เช่น ไม่ชอบให้ถูกอุ้ม ถ้าถูกจับเนื้อต้องตัวหรือจับศีรษะจะดิ้นหนี ถอยหนี หรือสะบัดหนี เอามือปัดออก หรือใช้เท้าถีบออก กลุ่มนี้จะประสบกับความยุ่งยากในเวลาอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน ตัดเล็บ ตัดผม แต่งตัว ใส่รองเท้า ใส่หมวก เกินกว่าเด็กปกติทั่วไป ส่วนกลุ่มที่ต้องการการสัมผัสผ่านผิวกายมากกว่าปกติ จะมีพฤติกรรมมักทำตนเองเจ็บ เช่น ใช้ศีรษะโขกพื้น ใช้ส้นเท้ากระแทกพื้น ใช้มือตีหัวหรือตบอกตัวเอง เกาแผลให้ถลอกเพิ่ม ไม่รู้สึกเจ็บเวลาได้รับบาดเจ็บ กลุ่มที่ปฏิเสธการรับรู้ผ่านการดมกลิ่น จะมีพฤติกรรมปฏิเสธกลิ่นที่ไม่ชอบ เช่น ไม่ทานอาหารและผลไม้ที่มีกลิ่นฉุน กลิ่นดอกไม้ ส่วนกลุ่มที่ต้องการการสัมผัสผ่านการดมกลิ่นมากกว่าปกติ จะมีพฤติกรรมชอบดมกลิ่นมากกว่าปกติ กลุ่มที่ปฏิเสธการรับรู้ผ่านการรับรส จะมีพฤติกรรมปฏิเสธการทานอาหารที่ตนเองไม่ชอบ ส่วนกลุ่มที่ต้องการการสัมผัสผ่านการรับรสมากกว่าปกติ จะมีพฤติกรรมการทานอาหารไม่เลือก จะทานได้ทุกอย่าง กลุ่มปฏิเสธการรับรู้ผ่านการเคลื่อนไหวในข้อต่อ จะมีพฤติกรรมไม่ชอบให้ข้อต่อในร่างกายรับแรงกระแทก เช่น นอนคว่ำไม่เอาข้อศอกวางพื้น คลานไม่เอาเข่าวางพื้น เอามือและเท้าคลาน เวลาเดินจะเขย่งเท้า
ศอกอยู่ท่านี้โยกเยกเอยศอกลงน้ำหนักข้อศอกเตรียมคืบ ปกติเริ่มต้นเด็กจะนอนคว่ำหน้าอกใช่ไหมพอถึงเวลา4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนต้องขึ้นอย่างนี้แล้วเคลื่อนคืบ เห็นไหมมีอะไรอยู่ข้างหน้ามีอะไรอยู่ข้างหน้า มีอะไรอยู่ข้างหน้ายายชมสับขาแล้วนะ ยายชมสับขาอีเตอร์แล้วนะ สับขาอีเตอร์แล้วนะ สับอีเตอร์แล้วนะ อีเตอร์ไปแล้วนะบ้ม เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น
ส่วนกลุ่มที่ต้องการการสัมผัสผ่านการเคลื่อนไหวในข้อต่อมากกว่าปกติ จะมีพฤติกรรมกระตุ้นให้ข้อต่อของตนเองทำงานหรือรับน้ำหนักกว่าปกติ เช่น เล่นข้อนิ้วมือ กระโดดเหมือนบิน เมื่อถึงวัยเดินจะไม่สามารถก้าวเดิน จะวิ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา หรือหยุดได้เพียงชั่วครู่ กลุ่มที่ปฏิเสธการรับรู้ผ่านการทรงตัว จะมีพฤติกรรมกลัวการอยู่บนที่สูง กลุ่มที่ต้องการการสัมผัสการทรงตัวมากกว่าปกติ จะชอบเคลื่อนไหวร่างกายมากกว่าปกติ เช่น โยกตัว หมุนตัว แกว่งศีรษะ
ค่ะในเด็กออทิสติกที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือการบำบัดตั้งแต่เล็กนะคะหรือว่าการบำบัดไม่เหมาะสมเมื่อเขาโตขึ้นค่ะจะมีปัญหาเรื่องบกพร่องภาษาสื่อสารหรือว่าบกพร่องทางทักษะสังคมแต่ในกรณีที่มีปัญหารุนแรงเช่นกรีดร้องขว้างของทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่นผู้ปกครองบางรายก็แก้ปัญหาโดยการมัดหรือกักขังเด็กไว้ค่ะยังมีการทำงานที่บกพร่องของระบบประสาทรับรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่น่าสนใจที่เรียกว่าภาวะบกพร่องการรับรู้หรือการเรียนรู้ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า learning disability หรือภาษาไทยเรียกเขาว่าเด็ก LD นะคะเด็กกลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมให้เห็นตั้งแต่เด็กเช่นสมาธิสั้นนะคะซนไม่นิ่งไม่รับผิดชอบรับข้อมูลไม่จบไม่เต็มนะคะหรือไม่ครบส่งผลให้เด็กไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างครบสมบูรณ์หากได้รับการช่วยเหลือไม่เหมาะสมและได้รับความกดดันทางจิตด้านลบจะทำให้เด็กเกิดปัญหาในการปรับตัวกับสังคมนะการพิจารณาแยกแยะความดีความชอบในสังคมรวมถึงการคิดเชิงเหตุเชิงผลเชิงตรรกะนะคะส่งผลให้เติบโตมาเป็นบุคคลที่เป็นอันตรายต่อสังคมได้ ค่ะแนวทางในการแก้ไขค่ะเราช่วยกันค้นหาคัดกรองและก็ส่งเสริมเด็กกลุ่มนี้หากได้รับการแก้ไขภาวะบกพร่องการทำงานที่บกพร่องตั้งแต่เด็กๆจะมีเส้นทางอนาคตที่สวยงามเขาอาจจะเป็นอัจฉริยะในด้านใดด้านหนึ่งเช่นบุคคลในอดีตที่เราเจอมาหรือว่าสร้างสรรค์สังคมให้เราที่เราได้พบได้ใช้ประโยชน์มาทุกวันนี้ค่ะตอนหน้าเราจะมาพบกับวิธีการแก้ไขนะคะการทำงานที่บกพร่องของ SI นะมีทั้งกระตุ้นและมีทั้งยับยั้งรวมถึงวิธีการดูแลการบำบัดที่เรียกว่าบูรณาการกับการเลี้ยงดูอย่างครบวงจรกันนะคะ